เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมเรามาต่อกันกับกิจกรรม The Ultimate Red Zone GT Edition นะครับเลเวลสี่กันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับผมแน่นอนว่าตัวละครนะครับผมที่เราจะเจอในเลเวลสี่อ่ะมันไม่บอกแล้วนะครับมันกวนติงนะครับผมก็ไม่เป็นไรนะครับก็ดูคร่าวนะครับที่ผมหาข้อมูลมาก็น่าจะเป็นเบบี้เออใช่ว่าใช่นะครับผมบอกเลยว่าเบบี้นะครับคือเกือบหล่อแล้วนะพูดจริงเกือบหล่อแต่มือเสือกเป็นสีม่วงครับ <laughs> ผมบอกเลยนะว่าถ้ามันเป็นสีม่วงเนี่ยชีวิตของมันนะครับจะอยู่ในโลกนี้ได้อีกไม่นานนะครับบอกเลยสีม่วงนี่โดนโกจิต้าตบยับแน่นอนนะครับเป็นสีอะไรไม่เป็นนะครับเป็นสีม่วงผมบอกเลยว่าเละรอบนี้เละแน่นอนนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูทีมที่ผมจัดกันก่อนดีกว่านะครับผมโอเคเดี๋ยวก่อนนะอ่าอยากเห็นโกจิต้าว่ะเอาหน่อยนะโกจิต้าเอาหน่อยนะมันต้องอยู่หลังอะเพราะว่าเปิดมาตอนแรกเราอาจตายได้นะฮะไปไปอยู่หลังอ่าโอเควันนี้ป๋าเบเก็บลูกแก้วไปแล้วกันนะห้าลูกเหรอห้าสุดโอเคอืมนั่นไงกูกาแล้วเท่าไหร่วะเนี่ยอืมห้าห้าแสนเฮ้ยโอ้เบบี้เออโอ้โหเบบี้เดี๋ยวเฮ้ยฉันขอโทษที่ฉันด่านายฉันไม่ได้ตั้งใจโอ้โหมาเล่นผมห้าแสนเลยเพื่อนเอาละครับเลือดเหลือเจ็ดหมื่นนะครับจะรอดหรือเปล่านะมาดูนะฮะสี่ล้านห้าโกจิต้าแต่สีชนะทางอยู่แล้วนะก็ต้องบอกว่าน่าจะไม่เป็นอะไรนะเออโอเคถ้ามายิงทำให้ตายอีกรอบนี้กูตายเลยนะมีไหมเนี่ยเออเคไม่มีนะสวยแล้วป่าเบจะรับได้หรือเปล่าครับมาดูนะป่าเบยังไงเฮ้ยเท่าไหร่วะอุ้ยแม่งเอ้ยเฮียโอ้โหโหดเกินเอาละครับผมนี่คือทีมที่ผมจะใช้ไปลุยในด่านนี้นะครับก็ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะเล่นยากอยู่เหมือนกันนะครับเพราะด่านนี้มันแข็งแกร่งนะครับผมเอาท่านบิวนะจะลองมา test ท่านบิวดูด้วยว่าหลังจากที่ อี ซี เอ มาแล้วเนี่ยจะโหดเหี้ยมขนาดไหนนะครับผมเดี๋ยวเราไปลองดูเลยต้องบอกเลยว่าด่านนี้ยากอยู่เหมือนกันนะโอเคไปโอเคเดี๋ยวผมขอปิดแอนิเมชันนิดนึงนะฮะเออขอแบบตอนใช้ท่าไม่ตายแล้วเราค่อยกดดูแล้วกันมาโอ้ยมันดักหน้าเนี่ยผมคือผมต้องบอกว่าตรงๆคือโคตรเกลียดเลยนะตอนมันดักข้างหน้านะอืม อืม โอเคครับผมมา โอเคไม่โดนท่าไม่ตายนะถือว่าเป็นสิ่งที่โชคดีครับ อือ อืม โอ้ติดแค่ครั้งเดียวนะฮะ โกคู ต้องยิงถ้าไม่ตายเยอะๆนะครับสำหรับโกคู สวย โอเค ติดคลิไปเลย โอเคครับ ไป ต้องยิงต้องยิงถ้าไม่ตายมาสองทีนะผมว่าน่าจะรับ damage สบายแล้ว โอเคสวยครับ อือ โอเคไม่น่าจะโดนถ้าไม่ตายแต่ผมว่าไม่เท่าไหร่ เอาไม่ใช้ด้วยครับประเด็น เอาละสิโอ้โห ผมว่าโดนแน่ อันนี้ผมกล้าบอกเลยนะครับว่า เปอร์เซ็นต์สูงนะครับที่จะโดนแน่นอนครับอือหือ ยังไงก็ต้องไปครับ อืม เฮ้ยไม่ใช้หรอโอเคไม่ใช้งี้ก็เสร็จอะดิ เออ เออ จบไปครับผมตัวแรกโอเค มาครับ โอเคนะผมมองว่าโอเคนะ อ่าโอเค เป้าหมายเราคือการเก็บนะครับลูกแก้วให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะฮะ โอเคครับผม สวยห้าล้านอืม ติคิ ติคิ เอออีกทีนึง โอเคสวยขออีกสักรอบหนึ่งอะติคิแบบอีกรอบหนึ่ง เออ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  โอ้โหนึกว่าจะติดเป็นท่าไม้ตายรอบนึงฮะเสียดายไม่เป็นไรครับ น่าจะตีไม่เข้าแล้วล่ะ โอเค มา จริงๆด่านนี้มันบอสรู้สึกบอสจะไม่ไม่บล็อกหลบของ ยู ไอ นะฮะเราอาจจะใช้ ยู ไอ ก็ได้นะด่านนี้ ผมว่านะ ยู ไอ ก็โอเคนะ <laughs> โอเคนะด่านนี้ โอ้โหเดี๋ยวก่อนนะโดนตีขนาดนี้เหรอ สามหมื่นเลยนะฮะโคตรแรง โอ้เจ็ดหมื่นโคตรแรงครับผม โอเค ไปเลยครับตัวแรก ไปเลยครับ ตัวที่สอง เอ่อ มีอยู่สองทางคือใช้ถ้าใช้เคาน์เตอร์ดีไหมครับ ยังดีกว่านะ ผมขอเก็บไว้ก่อนเนาะ ยังดีกว่ามา ผมขอยังแล้วกันนะ มา โอเค โอ้โห นี่ขนาด เก็บลูกแก้วลุงนะมันตีโคตรแรงเลยครับเพื่อน โหดเกิน โอ้โห ตีโคตรแรงเลย โอ้โห อือ โอเคครับผม มา ตัวนี้นะครับของจริง ผมบอกเลย โอ้โห อื้อหือ คือ แปลงร่าง แปลงร่างไปเลยครับด่านนี้ โอเค ต้อง ต้องประมาณนี้นะ ผมว่าต้องประมาณนี้นะฮะ อืม แล้วก็ โอเค ไป สวยงามครับ มา มาดิ มาดิ โอเค อืม ต่อผมว่าถ้าเกิดเบจิโต้เราแปลงร่างได้ ผมว่าเราต้องแปลงร่างนะ โอ้โห ทีเดียวติดทีเดียวเองเหรอ เฮ้ย โตไหมเนี่ย โอ้โห ไม่ป้องกันด้วยนะ ไอเราก็รู้ว่าจะป้องกัน โอ้โห แปดล้าน โอ้ย คือได้ support ของท่านบิวด้วยไง ประเด็น ได้ support ของท่านบิวนะฮะ แรงมากครับ แปดล้านนะ โอ้โห แม่เจ้า สามล้านนะท่านบิวบอก ถือว่าแรงเหมือนกัน อืม เท่าไหร่ครับ ตีท่านบิวไม่เข้านะครับผม โอเค ยิงถ้าไม่ตายได้ เราจะยิงดีไหม ผมว่ายังดีกว่านะฮะ ผมว่าผม อืม จะเก็บไว้ก่อนละกันดีไหม ดีก่อนนะ อืม โหยิงไปเลยดีกว่าไป เออ นั่นแหละครับผม โอเค อย่างเงี้ยเอาเลย ลุยครับ อย่างนี้คือลุยได้เลยฮะ อย่างนี้คือลุยได้เลยครับ โอเค สวยครับ มา เพราะว่ามันน่าจะตายตั้งแต่โกจิต้าเราแล้วครับ มาดิ ตายไป เออ เดี๋ยวโกจิต้าเราอีกตัวนึงยิงได้นะครับ เดี๋ยวเราจะยิงเลยนะฮะ โอเคครับ ถือว่ามาดีนะ ไอเทมยังไม่ได้ใช้นะ ต้องกะจังหวะใช้ไอเทมดีๆนะครับผม เออ โอเคครับผม ของจริงนะผมบอกเลยนี้ โอ้โห ไปครับ แปลงร่างครับ โอ้โห ใช้ท่าไม้ตายตอนแรกเลยนะครับผม โอ้โห ตึงมือนะ แล้วก็ตี เขาเรียกว่าอะไร ตีรัวๆนะฮะ อืม ผมว่าผมต้องใช้ไอเทมว่ะ กลัวไม่ไหวนะฮะ ผมใช้ไปเลยดีกว่าครับ มา แล้วก็ โอเค ประมาณนี้ หรือเรา เราใช้ไอเทมแล้วใช่ไหม ไหวไหม ถ้าเราจะเน้นสวน ผมว่าเรา อืม มา ลองดู ลองดูครับ ประมาณนี้ มา เดี๋ยวรู้ว่าใครจะอยู่ใครจะไปครับ โอเค เคาน์เตอร์ครับผม สวย มาดี อืม มาสิ มาสิ ไม่รู้ว่าเบจิโต้จะโดน damage เท่าไหร่นะ แต่ผมกินไอเทมเพื่อเพิ่มพลังป้องกันให้แล้วนะ มาดูนะครับ ผมหวังการ counter attack ของเบจิโต้เลยนะ สวยครับ โอ้โห ไม่ติด หรือว่าจะติดท่าไทยรอบนึง โอเค เบจิโต้ ห้าล้านเก้า ใช้ได้ เอ้า นายไม่ใช่ แอล อาร์ รุ่นเก่าใช่ไหม ฮี โอ้โห ไป <laughs> แลกกันไปครับ โอ้โห แต่โดนเจ็ดแสนนะจะไหววะเนี่ย เฮ้ย โอ้โห คือโดนแรงมาก โอ้โห เฮ้ย ยังไงวะ โอ้โห ไปตรงอื่น เคาน์เตอร์ เออ ไม่ไง โอ้ย หนึ่งแสน โอเค โอ้โห จะตายฮะ ไปครับ เออ อย่างน้อยเราเห็นท่าไม่ตายนะ เราเห็นท่าไม่ตายนี่คือข้อดีนะฮะ โอเค สวย โอเค เออ คือคู่นี้ผมยังไม่ได้ใช้ท่าไม่ตายเลยนะ <laughs> เออ สวยครับ เออ ตายปะเนี่ย โอเค มาสิ เคาน์เตอร์ไป เออ เพื่อน ก็เสร็จแล้วดิครับผม เหลืออีกสามรอดนะฮะ โอ้โห มันใช้ท่าไม่ตาย ตัวที่ อืม ค่อนข้างตึงมือนะ เอาไงดีครับแป๊บนึงนะผมขอใช้ไอเทมก่อนเออ ค่อยว่ากันนะ <laughs> คือ มันอาจจะจบ ต้องเรียกว่าเราน่าจะยอม ใช้ทำยอมโดนตีหนึ่งทีนะฮะ เพราะว่ามันโดนทำให้ตายเรามีสิทธิ์ตายสูงมากเลย ต้องบอกอย่างนี้ อืม โอเค เท่าไหร่วะ โอ้ย โอ้โห ตีขี้หน่อยเร็ว โอ้โห โอเคสวย เท่าไหร่วะ อือโอเคตีโกคูไม่เข้าครับมา ท่านวิว โอ้โหห้าหมื่น แปด แปดล้านโคจิต้าเอ็นหวังพึ่งนาย อีกทีนึงเออตายไหม ตายไหม ตายไป โอ้โหโอเคโอเคจบครับ โอ้โห ต้องบอกว่า เหนื่อยเหมือนกันนะครับใช้ไอเทมหมดเลยนะครับโอ้โหตึง แถวบ้านเรียกตึงนะฮะโอ้โห ต้องบอกเลยว่าเถื่อน โคตรๆนะครับผมใช้เวลาไปทั้งหมดสิบเอ็ดนาทีนะครับก็โอ้โห ลุ้นอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าเราต้องใช้ เขาเรียกว่าอะไรใช้ จังหวะแล้วกันถือว่าเป็นจังหวะของผมแล้วกันนะครับเออที่ค่อนข้างที่จะวันนี้ก็จังหวะค่อนข้างลงตัวมากๆเลยนะครับแล้วก็เบจิโต้ก็โอ้เกือบไม่รอดนะฮะเออต้องบอกว่าเบจิโต้เกือบไม่รอดนะแต่ก็ต้อง ความดีงามนะครับของเบจิโต้คือการเคาน์เตอร์และการที่เราโดน เบบี้นะครับผมมันตีหลายทีนะครับแล้วก็เรา counter attack ด้วยเอออันนี้ก็ดีนะถือว่าตัด damage ไปได้เยอะเลยแต่ key man ผมก็ให้เป็นโกจิต้าเจ็ดปีเพราะว่า damage อยู่ที่เขาทั้งหมดเลยเบบี้มันตีแรงโคตรๆเลยโอ้โหเกือบไม่รอดนะฮะอันนี้ต้องบอกตรงๆว่าเกือบไม่รอดนะครับผมโอเคนะครับผมก็ ประมาณนี้แล้วกันนะอันนี้ผมบอกเลยว่ายากมากๆนะครับยากโคตรๆเลยนะครับยากจริงๆก็ใครที่กำลังเล่นอยู่ก็เอาใจช่วยแล้วกันนะครับกะจังหวะกะการใช้ท่าไม้ตายแล้วก็ไอเทมให้ดีๆเพราะแม่งสำคัญมากๆใครที่ไม่มีเจ็ดปีผมมองว่าลำบากโคตรๆเลยด่านนี้นะครับแต่ก็ลองใช้ ยู ไอ ก็ได้นะมันมันไม่ได้บล็อกการหลบไงอาจจะมีทีเด็ดตรงนั้นนะครับสำหรับโกคู ยู ไอ เนาะก็ลองไปดูครับเกมนี้ <laughs> คือโคตร challenge เลยนะครับผมโอเคเหมือนเดิมนะครับผมใครนะครับผมที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม